ไว้ เออ รอบใหม่เตรียมตัวครับรอบนี้ส่งท้ายนะจ๊ะ เชิญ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  ยังไงยังไงโอ้ยยังไงยังไงไหวหรือเปล่าโอ้ยเนาะ <laughs> ว่าไงวัยรุ่น สุดท้ายแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากมายครับรอบนี้ฮะคุณพี่ฮะ
เออยังไงล่ะ
รอบใหม่เที่ยวใหม่ไปกันต่อคุณพี่ทางด้านรถกระบะไต่ถังครับคุณพี่ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วรอสักครู่ฮะคุณพี่ฮะ อยากจะดูอยากชมครับทางด้านรถปิกอัพไต่ถังครับคุณพี่ครับเรียนเชิญเลยฮะ
รอบใหม่เตรียมตัวครับ
รอบใหม่เที่ยวใหม่ครับคุณพี่ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วรอสักครู่ฮะ รอบนี้ขอบคุณมากมายเลยฮะคุณพี่ด้านบนฮะค่อยๆลงคุณพี่กระไดมันลื่นฮะ
เออเป็นยังไงโอ้ย
ค่อยๆลงครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสวยๆหนุ่มหล่อไม่ต้องรีบฮะ
เตียว
ค่อยๆลงจับราวบันไดด้วยจับราวบันไดด้วยเออ ค่อยๆลงค่อยๆลง ระวังลื่นนิดนึงคุณพี่ระวังลื่นนิดนึงฮะ
อ่ะขอบคุณมากมายจ้ารอบนี้จ้ะ ปลดล็อกได้ก็ปลดล็อกลงเลยนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะ
รอบใหม่เที่ยวใหม่ไปกันต่อคุณพี่มาเลยครับ เปิดจำหน่ายบัตรเปิดจำหน่ายตั๋วกันต่อคุณพี่มาเลย
ขอบคุณครับรอบนี้ครับรอบใหม่เตรียมตัวจ้า
เดินในเข้ามาเดินในเข้ามาโอ้โหตัวเล็กโอ้โห แม่ ลงได้ใจจริงๆเลย โอเคครับขอบคุณมากมายครับรอบนี้ฮะ รอบใหม่เที่ยวใหม่ไปกันต่อคุณพี่มาเลยครับ ซื้อบัตรที่โต๊ะด้านหน้าเหมือนเดิมคุณพี่มาเลย บัตรคนละใบเท่านั้นครับคุณพี่ครับ บัตรคนละใบเท่านั้นฮะ